กล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY 69 ครับ วันนี้อยู่เกม Maple Story M กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมา recap คลิปของผมนิดนึงนะ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมจะให้เห็นเรื่องของการทำของตั้งแต่เลเวล 40 ถึง 50 ของตัวหมวกที่ผมสวมใส่อยู่นะ คือต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ผมดองไว้นานมากนะ แล้วก็ใช้เวลาในการสะสมเนี่ยเป็นปีเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องบอกว่าทำหมวกจากเวล 40 ไป 50 เนี่ย ผมก็อาศัยการฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้เติมอะไรเลยเนาะ ก็จะฟาร์มเรื่อยๆ มีตังก็ซื้อนะครับ ซึ่ง ราคาหินเนี่ยตอนนั้นก็ มันมีความผันผวนนะ บางรอบก็ 5,000M นะครับ เดี๋ยวนี้หินก็อาจจะเหลือประมาณสัก 4,000 ละ ถูกลงมาเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูความเจ็บปวดรวดร้าวของการเดินทางตัวหมวกชิ้นนี้นะครับ จากเวล 40 ไป 50 เนี่ย ว่าผมโดนไปกี่เม็ดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตีมูลค่าเนี่ยก็เพื่อนๆลองนึกดูละกันว่ามันเสียไปกี่บาทนะ ถ้าเกิดตีเป็นเงินจริงนะ แต่ว่าทั้งหมดที่ผมเล่นเนี่ยก็คือว่าเป็นอาศัยการฟาร์มเรื่อยๆนะครับ มีตังก็ซื้อนะ ตีติดก็โอเค ตีแหกก็ร้องนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเดินทางยังไง แล้วก็สุดท้ายนะ ผมก็ยังคิดว่าการทำของเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเงินก็คิดว่าซื้อดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแบบผมเนี่ย เดินทางนานมากนะครับ กว่าจะสะสมเงินได้1ก้อนแล้วไปซื้อเนี่ย คือ1คลิกก็แบบ 4-5,000 M อ่ะ ก็ลองพิจารณาดูครับ ถือว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อาจจะแบบกำลังทำของอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอามาครับ 3 2 1 ยังดีว่า มันยังแบบโอเค เฮ้ยแม่งรอดไปรอบหนึ่ง เดินทางรอบใหม่สำหรับหมวกเนโครนะครับ Road to Level 50 โอ้ย ตื่นเต้นทุกครั้ง แล้วมันก็แค่ 30% น่ะ คุณก็รู้ใช่ป่ะว่าเกมนี้มันเป็นยังไง ฉะนั้นก็กดแม่งเลย นั่นไงสัตว์ไม่ติด <laughs> ไอ้เหี้ยบ่นตั้งนาน ไม่ติด 5 4 3 2 1เฮียไม่ติด ไอ้สัตว์ โอ้โห ยานหยาบเลยอ่ะ2ก้อนอ่ะ ครับผมมาเดี๋ยวจะมา กดกัน เฮ้ยมีกองเชียร์ไว้วันนี้ อ่ะมาครับลุยกันที่ 42 ไป 44 นะครับ ก้อนแรก เสียวว่าแม่งเอ้ยกี่ครั้งก็ยังเสียวเหมือนเดิมไอตัวการ Excel เกมนี้เนี่ย เพราะว่า1ก้อนเนี่ยผมใช้เวลาดองก็1เดือนอะ เดี๋ยวนี้เรา นะ เฮ้ย ให้มันจบๆกันไป เฮีย2ดอกจุกๆเฮีย ไอสัตว์เอ้ยติดยากจังวะ ครับมายกหมวกกันต่อ จบนี้ผมหมดแล้วนะผมไม่มีตังค์ทำอะไรแล้วไปครับ 40% ขอให้ได้นะ 46 โอ้ ได้อยู่ 5,000M นะครับผม2คลิกจบวันนี้มีแค่นี้นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะอัพหมวก วันนี้จะอัพหมวกเพราะว่า หมวกอันนี้บอกเลยว่า ผ่านการอัปเกรดมาเยอะแล้วไปคลิกแรกนะครับ 44 ไป 46 มาครับ 50% 60 ปัจจุบันบวก 5 นะ 50% ครับ โอ้ยเอ้ยจิตใจกูแตกสลายเม็ดแรกก็มาอีกแล้ว โอ้ย 15% นี่โบนัส โอ้ยติดยากจังเลยอ่ะ ติดสักเม็ดเถอะนะจะได้ชื่นใจหน่อยอุตส่าห์ฟาร์มตังมาตั้งเป็นเดือน เออมาแล้วสูตรนี้มาแล้วจังหวะนี้แหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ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  เออเห็นไหม เออมันต้องกดสูตรเห็นไหม แม่มันสูตรนี้มันใช้ได้จริงๆเว้ยความเป็นเดือน ความเป็นเดือนเพื่อกดแค่2คลิก ไปครับคลิกแรกคลิกแรก เอ้ยสวยงามสวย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  สุดท้าย ความเป็นเดือน ติดไหมติดไหม 50% มีติดกันไม่ติดนะ 50% เนี่ย ไปนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมสูตร ลับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ผสมสูตรนี่หว่า สูตรที่ผมใช้เสมอ เอาชิบหายแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สูตรลับสูตรลับ โอ้โหพระเจ้า เอ้ยอย่าเพิ่งสิ เออมากดสูตรแล้วกดสูตรแล้ว จังหวะนี้แหละ มันต้องตีเหล็กแบบร้อนๆ ไอ้เหี้ยไม่ได้กดสูตรเลย ครับให้มันจบๆกันที่อันนี้นะ จะได้ไม่ต้องแบบว่ามีอะไรค้างคา ยกระดับ 60% เลยนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยมึงไม่มีอะไรง่ายเลยอะชีวิตนี้อะ โอ้โหแม่งเอาทุกเม็ดจริงๆอะไอ้เกมบ้า โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่งไม่มีอะไรง่ายเลยชีวิตเนี่ย ไอ้เกมเนี่ยไม่เคยมีอะไรแบบง่ายๆเลยอะ ยากทุกอย่าง โอ้ยโคตรเซ็งเลยแม่ง ประเดิมดอกแรกก็แหกแล้วนะมา อย่าแหกนะขอร้องไอ้เหี้ยแม่งเกินไปถ้าแหกอะ 70% แล้วเนี่ย มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณขอกอเปล่าเนี่ยใช่ไหมคุณขอกอใช่ไหม 70% นะเว้ยมึงอย่าแหกอีกนะขอร้อง ย้ำ เออจบ